คืออะไรอ่ะ
พี่ภูไม่กลัวเหรอคะ
กลัว
ไม่กลัวเหรอ
กลัว
เออไปเดี๋ยวแม่เดินไปดูตรงนู้น
เอา ไม่กลัวเลย
อุ้ยมีจระเข้จริงๆด้วย
ไหน
จริงด้วยจริงด้วยคุณยายบอกว่าที่นี่เขามีจระเข้
นี่
ระวังนะระวังนะมันนอนอยู่แถวนี้เปล่า
เฮ้ยนี่
อุ้ยนี่ไง นี่มีจระเข้จริงด้วยนะ เฮ้ย
มันหลับอยู่ ดับ ดับ เฮ้ยตัวแค่อยู่ในนี้
มัน จระเข้ร้องไงคะ
ฮะ
เฮ้ยมีจระเข้จริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยนู่นตรงนู้นจะมีนะ มีตัวใหญ่เลยนะ
จริงเหรอ ไปเดี๋ยวเราไปดูม้ากันต่อนะคะ
มาเลย
ฝั่งนู้นเราต้องเดินอ้อมไปอีกทางนึงโอ้นี่โอ้ยายกับน้องพอสกำลังเมามันกับการให้อาหารไก่ เอออันนี้เป็ดปักกิ่งเอ้ยไหนไม่ใช่นี่ไก่เนี่ย
ไปดูเจ๊หมดยัง
ไม่แน่ๆอันนี้ไว้ตัวอื่น อันนี้ถือนี้ถือนี้เลย
แย่เข้าไปให้เขานะคะ นั่นยายโยนเข้าไปเห็นไหมเขาแย่งกันใหญ่เลย
เห็นไหม
ไม่มีละไม่มีละ เดี๋ยวไปเอาใหม่เดี๋ยวซื้อใหม่
เห็นไหมเร็วเร็วอะไรน่ะเอาเย่อะ เอาเย่
ให้แม่ไปซื้อมาใหม่ไป
เห็นไหมเร็วเร็ว
ว้าวว้าว
ฝนตก
นี่นะแม่ซื้อ2ถังนะพี่ก็แถมให้เพิ่มอีก1 ถัง
เอาตะกร้าไหมครับ
ไม่เลยค่ะเดี๋ยวหิ้วได้อยู่ นี่นะ สัตว์ข้างในเยอะมาก <laughs> ก็เลยมาซื้อรอบที่2นะคะ เป็นไงคะน้องพอส เหนื่อยเหรอคะเหนื่อยไหมกินนมให้หมดก่อนค่ะกินนมให้หมดก่อนเอาแมสลงก่อนได้แป๊บเดียวเอาแมสลงก่อนได้ค่ะ
เฮ้ย
เป็ดกับไก่ตัวนี้เดินตามเราตลอดเลยนะ
แม่หมดยัง
<laughs> ครับ หนูหิ้วไปหนูหิ้วอันไหนหนูหิ้วไปอันนึง
แม่ นี่
หิ้วไปอันนึงไป
อันนี้ให้ใครให้อะไร
นี่ข้างหน้าข้างหน้าก็มีค่ะข้างหน้าอีกเยอะเลย ไปเดินนำไปเลยค่ะเดินนำแม่ไปเลยค่ะ เดินนำแม่ไปเลย
เอาแบ่งมานี่มั่งครับ ใส่เลยก็ได้เอามาใส่เออ
ปล่อยเลย โอเค
ได้ลูก
วัวกินผักลูกอุ้ยจ้าเอ๋ อย่าเพิ่งเข้าไปนะพอดภูหยุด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 แม่กลัว อย่าเพิ่งเข้าไปภูอย่าภู
วัวไหมเนี่ย
อุ้ย อุ้ยแม่เอาผักมาดิ
กินได้ไหม
โอ้คุณยายบอกให้คุณยายเอาผักมาหน่อยไม่ได้ไม่ได้หัวอาหารวัวกินไม่ได้วัวยืนงงเลยลูก ดูพี่วัวยืนงงเลยขอผักบุ้งหน่อยค่ะ โอ้นี่เขาเห็นคนปุ๊บเขารีบเดินมาเลยนะภูเอามาอีกสิลูก
ฮะ
ให้
ให้คนนี้
ยื่นให้เขายื่นให้เขา
จะกัดอ่ะ
ไม่กัดเขาไม่กัดเขาใจดีเห็นไหม้
นั่นแหละจุ๊บได
อย่าน้องพอด
ยายอะไรมา
อุ้ยอุ้ย ตัวอะไรอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ยกินไหม
ไป
กินไหม
เดี๋ยวเราเดินออกมานะพวกเธอ อุ้ยโหยังไม่ได้กินเลยอะโถไม่ได้เอาผักบุ้งมาอีก
บ๊ายบายได้
กินได้ไหม เออพอพูพอนอกพอ
มาทางนี้ค่ะลูกมาทางนี้แล้ว
ให้ข้างในลูกข้างนอกกินได้
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย น้องๆดูสิ ที่นี่บ้านห้วยบงจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
แม่ไก่ตัวเนี้ยวิ่งตามน้องบีมอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
น้องบีมอะไรอ่ะเธอชื่ออะไร
น้องบีมอ่ะตัวอะไร
โหนู่นลึกไปถึงข้างในเลยนะคะ
อุ้ย
อย่ากวนเป็ดอย่ากวนเป็ด
ดูแวะ ดูแวะเดิน
โอ้โหยืนเลยเหรอ
โอ้มันหรอโอ้ยตกใจ
เอาพู หกหมดแล้วอะ มันนี่ฝากยายไว้นะแล้วหนูมาล้วง
ดูสิดูสิมีคนเดินตามเราด้วยอ่ะ
เอาฝากยายไว้แล้วหนูมาล้วงเอา
ไป
บ๊ายบายอุ้ยมันนอนตามเราอ่ะ
ยาย
อุ้ยเดินตามอุ้ยตัวนั้นตัวอะไรอ่ะหนูหนู หนู
เนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยหมูเหม็น
โอ้เยอะมาก
เอามัน
หนูเกตบี้
หมู
หนู โอ้นั่งอย่างดีเลยนะคะนั่ง
เอาอะไรให้
ห้ามให้ข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดเม็ดห้ามให้ข้าวโพดเม็ดเด็ดขาด จะทำให้หนูท้องอืดผักบุ้งให้ได้ค่ะ ผักบุ้งให้เขาได้ อ่ะผักบุ้งให้ได้ค่ะ
อุ้ยหนู
โอ้เยอะมากเลยเนี่ยโอ้ดูข้างในนู้นก็มี
หมูหมาหัวเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวบอลเขาจะ
โอ้ดูสิเยอะมาก
เฮ้ยเขาดูแลดีนะเนี่ยเขายังฝึก
เอามาแต่
ไม่ได้นะพวกนี้หนูกินไม่ได้
พอของหกปุ๊บเราไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มีใครเก็บ แม่ลองให้จิกแม่ลองให้จิกหน่อย
คืออะไร
เนี่ยหัวอาหารเนี่ย อ๋อกินข้าวโพด
กินข้าวโพด
ดูสิเขาเดินตามเรามานะ
พอแล้วนี่มันหก
<laughs> ว้าว
ไม่เอาอีกเอาอีก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ หนูแกตบี้ รู้จักปะ
โอ้ยายดู ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ยเขามีลูกด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมพี่ภูเห็นไหมนู่นน่ะข้างในอะค่ะลูกข้างในนู่นน่ะนู่นน่ะเดี๋ยวแม่ซูมให้ดูนะ
นะ
นู่นเขามีลูกเห็นไหมนู่นน่ะตัวน้อยๆนะลูกเขาน่ะเห็นไหม
อยู่ใน
น่ะน่ะตัวน้อยๆนะคะตัวน้อยๆกำลังกินอยู่เนี่ยวางนอนอยู่นะ
บ้าน อยู่ในบ้านเหรอ น่ะ ดีเลยอ๋อมีนี่ มา
ป่ะเราไปต่อข้างในกันดีกว่า ไปเร็วเด็กๆไปเร็วไปเร็วพี่ภูไปแล้วค่ะลูก
เอา
เอาเก้าอี้ไว้ที่เดิมค่ะไปข้างในกันต่อค่ะไปเร็ว
เฮ้ยมีแพะด้วยอ่ะ
นี่ไงเห็นอยู่ แม่เหมือนเมื่อกี้เลย
อุ้ย
แม่
คลอดลูกเหรอ
หมูป่า
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
หมูป่า
ใช่เหรอ เฮ้ยน้องๆใช่หมูป่า
ใหญ่มาก
ไหน
อันนี้กินเลยได้อ่ะแผลเนี่ย
ไหน
ว้าว
ไหนหมูป่า
เขาคือหมูป่า
แม่
มันเป็นเบ๊
นี่คุณยายเอาผักบุ้งให้นะคะ
ไหนหมูป่า
นู่นน่ะนอนหลับอยู่ อยู่ในนี้ด้วยกันได้เลยเหรอ
ไหนหมูกรอบ
ไปเราไปข้างในกันดีกว่า
แล้วหนักอยู่ตรงไหน
โอ้ข้างในก็มีอีกนะ
มานี่เร็วอย่าแย่มือไปนะ
มานี่เร็วเด็กๆมา แม
ไก่ญี่ปุ่นข้าว
่
แหวะ
เปลือกข้าวโพดเม็ด
จะใส่
หัวอาหารข้าวโพดแกนอ่อนผักบุ้งกล้วย
ตรงนี้เรียกว่าไก่ญี่ปุ่น ม้า
ไฟ
เราเจอม้า
นี่มันนอนเราด้วยอ่ะ
นี่เราเจอม้า
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
ข้างในก็เป็นประเภทเป็ดไก่นะคะแต่ก็ โอ้กว่าเราจะเดินถึงนี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน เชื่องหมดเลยอ่ะเขากำลังกินแกนข้าวโพดกันอยู่ ดูสิยายกับพี่ภูกำลังแวะอยู่แล้วไก่
แม่มาให้อะไรอ่ะ
ครับ ผักบุ้ง
ปุ้ง
ผักบุ้งได้ครับ
เอา เอาไว้ออก เรื่อยเจอ
นี่นะเขารอใหญ่เลยนะ
มา แม่น่ะเอาไป อะไรแบบ
แย่ให้เขาเลยลูกแย่ให้เขาเลย
มันไปกิน
แย่ไปเลยโอเค
มันไม่มีฟาร์ม
แย่ให้เลยฮี่เห็นไหม ถึงไหมเออให้เลยให้ไปเลยให้ไปเลย
พอดก้า มือนะพอด
จับเลย
เอาสิเอาสิ น้องพอดกลัวนะคะน้องพอดแย่แย่ว้ายน้องพอดโยนไปแล้วค่ะน้องพอดกลัวแย่ให้ดีๆอย่าโยนนะคะพี่ภูแย่ให้ค่ะลูก แย่ให้เขา เห็นไหมม้าไม่ได้แปรงฟัน ม้าฟันเหลือง
หมาฟันเหลือง หมาหลอหมาฟันหลอ
<laughs> จริงเหรอ
หมาฟันหลอ
อุ้ย
เอานะเอาอีกอ่ะ
ไก่
หมดแล้วหมดแล้วลูกอันนี้มากินไม่ได้หัวอาหารได้ไก่ได้ไก่
ข้างในมีอะไรข้างในน่าจะเป็นประเภทอุ๊ยนกกระจอกเทศทำไมเดินไปทั่วเลยอ่ะ มีหลายกรง
เขาเลี้ยงคนละอันกัน
อ๋อ
คนละสายพันธุ์นะ
ตรงนี้ก็เป็นนกกระจอกเทศอีกแล้วนะคะ น้องๆมาแล้วเขาเห็นคนน่ะ
นกกระจอกเทศ
เฮ้ยมาดูอันนี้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 ได้มันหนีบได้
ดูพี่ภู ทำไมอะคะ
หนีบได้ด้วย
ฮะ
หนีบได้ด้วยนะ
จริงเหรอตายแล้ว
จริง นี่หนีบ เฮ้ยยายดูตัวนี้ใหญ่มากนี่ไอตัวนี้นู่น
โหโหอย่าเพิ่งเข้าไปน้องพอจะเข้าไปนะคะลูก
แม่เป็ดเล่นน้ำ แม่เป็ดให้เป็นห่านอะไรอ่ะ
เป็ดให้เป็นหัวอาหารเม็ด ให้ยังไงอ่ะมีแต่น้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาตรงไหนนี่นี่ตรงนี้ดูดิ
ดูสิดูสิดูสิ โอ้เขาเดินตามคุณยายเขาเดินตามยายพี่ภูน้องพอดไปแล้ว โอ้ไปหมดเลยไปหมดเลย โอ้ไปหมดเลยนะน้องๆ ดูสิดูสิดูสิ โอ้เขาเห็นคนน่ะเขารีบขึ้นมากันใหญ่เลยอ่ะ ว้ายบินมาแล้วบินมาแล้วว้ายบินมาแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปข้างในค่ะหมดแล้วค่ะ
ทำอะไร
นี่มานี่แล้วมานี่แล้วอุ้ยเขาตามอ่ะเขาตามเราอ่ะน้องๆดูสิเขาตาม
ลูกเจี๊ยบ
ลูกเป็ด เขาเรียกว่าลูกเป็ดค่ะลูกอ้าวมีคนเรียกว่าไงอุ้ยเขาเห็นตะกร้าหัวอาหารอ่ะ
มีขี้โคลนด้วยอ่ะ
พี่ภูอย่าเข้าไปใกล้ลูก
มีขี้โคลนด้วย
หมูจิ๋วเวียดนามน้องพอสออกมาน้องพอสถอยออกมาค่ะถอยออกมา
เล่นขี้โคลน
ถอยออกมา
ขี้โคลนอ่ะ
เขากำลังกินอยู่
เฮ้ยไอตัวใหญ่กินขี้โคลน เขาติดอะไรเป็นหางนะ เขาติดอะไรเป็นหางนะ
ดูสิดูสิเราเดินกลับมาใช่ไหมเขาก็ยังตามเรามาอยู่นะ
เฮ้ยเอาให้เป็ดที่เอาให้เป็ด
เขาใหญ่มาก โอ้เขาเดินแล้วนะเมื่อกี้หลังจากที่เขานอนอยู่ เขาเดินจะไม่ไหวแล้วว่าโอ้โหเขาใหญ่มากเลยนะ
ร้องแล้วเฮ้ยมันจะคลอดลูก
เขาไม่ได้ท้องลูกเขาอ้วน
เหรอเราไม่
นกยุงเขากางปีกได้ใหญ่มากเลยนะ เนี่ยนะนกยุง
เราอยากให้อ่ะ
น้องพอดเหนื่อยนะคะเหนื่อยหิว กินใหญ่แล้วอ้าวดูจะเลยเออเด็กหิวนะคะเด็กหิวมีเด็กแอบหนึ่งโอเค วันนี้ก็พาเที่ยวที่ไร่ธันตะชาเนาะมีอะไรบ้างคะข้างในมีอะไรบ้างคะ
มีนก มีม้าแล้วก็แพะแล้วก็ห
มีอะไรอีก แล้วก็อะไรอีกคะ
มูป่า แล้วก็ อะไร นกกระจอกแค่
โอเค
แล้วก็นกยูง
ไร่ นกยุง ไร่นี้อยู่ที่ห้วยบงนะคะ
แล้วก็มีแกะ
จังหวัดอุตรดิตถ์ฮะ
ด้วย
มีแกะด้วย
แกะอยู่กับ
หมดยังคะหมดยัง
หมดแล้ว
โอเค เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ภูกับน้องพอด้วยนะคะเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะ
บ๊ายบาย
วันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบาย
นั่นแหละ